สวัสดีครับนักพัฒ Channel วันนี้ ก็เลิกงานแล้วนะครับ เวลาราชการก็ 16:30 น.นะครับ ก็เลิกงานเสร็จแล้ว <laughs> เลิกงานเสร็จแล้ว ก็เลิกงานแล้วนะครับ ก็ไปตามนันทวันนะครับ พิกัดก็บ้าน หนองสิมนะครับหนองสิม ตำบลบะนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมเพิ่งออกเดินทางนะครับผม ในขณะที่เพื่อนยูทูบเบอร์เขาถึงตั้งแต่ตอนบ่ายแล้ว แต่ผมมีหน้าที่ภาระหน้าที่นะครับ ผมไม่ได้ทำยูทูบเบอร์อย่างเดียวเนาะ ผมงานหลักผมก็คือ งาน รับใช้ประชาชนนะครับ รับใช้ประชาชน ก็งานด้านสังคมสงเคราะห์นะครับ ก็ถ้าไม่เลิกงานเราก็ไปไม่ได้นะครับ เลิกงานก็เวลาราชการก็ 16:30 น.นะ ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ก็เต็มที่เลย เสาร์อาทิตย์นี่ไปได้เลย ตั้งแต่ตอนเที่ยง นะครับ ขนอุปกรณ์ ไม่ใช่ขน <laughs> โทษทีครับ <laughs> ก็จะได้ถ่ายให้ FC ดูตั้งแต่ทีมงานนันทวันภาพยนตร์นะครับขนอุปกรณ์ ลงจากรถการ ติดตั้งอุปกรณ์ ติดตั้งจอหนังนะครับเนาะ วันนี้ก็ได้ข่าวมาว่าเป็นหน่วย D559 นะครับ ก็เจอกันนะครับ เดี๋ยวไปถึงหน้างาน เราก็จะทักทายกัน นะครับ ว่ามาถึงแล้ว ตอนนี้ก็ขับรถ มีวัวข้ามถนนด้วยนะครับ เราก็จะต้องระวังนะฮะก็พิกัดก็นั่นแหละครับตำบลบะนะครับท่าตูม ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็มาถึงพิกัดแล้วนะครับ บ้านหนองฉิมนะครับ บ้านหนองสิมเนาะ ผมก็จะเดินเข้าไปนะครับ เป็นงานบรรจุอัฐินะครับ ก็เดินเข้าไปก็พิกัดก็มาถึงแล้ว นะฮะผมจอดรถไว้นู่น จอดรถที่ปากทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็มาถึงแล้ว เมื่อกี้เจอเพื่อนยูทูบเบอร์ช่องดังสองช่องเนาะ เขาบอกว่าไปถ่ายพระเหรอ ก็ผมก็ไปถ่ายจอหนังไง <laughs> ให้ FC ช่องผมดูอ่ะ ก็มาถึงบริเวณงานแล้วนะครับ มาถึงบริเวณงานแล้ว สวัสดีครับ เอาเลยครับตามสบายสวัสดีครับ ก็เจอร้านค้า FC ประจำนะครับ เจ้าประจำนะครับ เลิกงานครับ ถึงมาได้ เจ้าประจำนะครับ FC นันทวันนะครับ ร้านค้า FC นะครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ FC ร้านค้า FC นันทวันเนาะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ก็เจอกันตลอด
เอาความจริงมาเว้าเนาะตาเนาะ
ก็จอหนังก็จะอยู่ ช่วงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เขาก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็นี่เลยครับ นี่เลยฮะ D559 ครับวันนี้ ก็สถานที่ก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เขาก็ติดตั้งอุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาไม่ทันครับผมก็มาทัน ก็อย่างที่บอกผมเลิกงานผมถึงได้มาเนาะ เขาก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็เสร็จ 90% นะฮะ 95% เนาะอีก 5% ก็คือ
ทดสอบ1 2 3 4
ลงจอนะครับ
ตัวนี้ดังดีกว่า
อันนี้ก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ สวัสดีครับ ก็เจอ FC สุดสวยตัวยงนะครับ มาจองสถานที่เลยนะครับ สงสัย มาช่วยเขายกตู้แน่นอน <laughs> มาช่วยเขายกตู้แน่เลย
มาถึงตั้งแต่บ่า
อ๋อครับ มาถึง
ยสองแล้วค่ะ
เบอร์ 2อันนี้ก็ติดทำงานอยู่เนาะถ้าไม่เลิกงานก็มาไม่ได้ 4:30 เลิกงานก็ บึงรถมาเลย
ค่ะ
120
เอามะม่วงมาฝากเขาด้วย
<laughs> ไม่คิดชีวิต <laughs> ก็เดี๋ยวขออนุญาต ถ่ายต่อกันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ คืนนี้ก็เจอกัน559นะครับ559
แข็งสื่อเมื่อไหร่จะกินเบี้ยเขาอ่ะ ครับ เขาว่าซะเอง
D559 นะครับ ก็เจอกันคืนนี้กันอีกแล้วนะครับ
ให้กินน้ำเปล่าเลย ผมถามเขาแล้วเมื่อกี้เอ้าน้ำแข็งได้เขาไว้กินเบี้ย
นี่ครับ D559 ก็ทักทายสวัสดีครับ <laughs> ทักทายทีมงานนันทวันนะครับ
คิดว่าซะเอง โอ้
คนตัวเล็ก
ย เสียน้ำแข็งไว้กินเบี้ยลูกมา
ครับ
อบตนายข้าววาวันนี้ ครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้ใหญ่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน
ก็ อยู่ในทุ่งนานะครับพิกัดก็อยู่ในทุ่งนา
พ่อใหญ่แม่ตานะครับบ้านใกล้กระไดชิด อีกสักครู่นะครับเราจะประกอบพิธีด้านศาสนา นะครับในค่ำคืนนี้หลังจากที่ เจริญพุทธมนต์ เสร็จเรียบร้อยแล้วทางภาพยนตร์ โดยนันทวันภาพยนตร์วันนี้ก็จะ
ก็ 26 เมตรเนาะจอน่าจะ
ทดลองเครื่องทดลองเสียง
26 นะ
ตามที่ท่านเจ้าภาพได้ว่าจ้างมานะครับแต่ก็ขอความกรุณา นะครับโดยท่านเจ้าภาพก็ขอความกรุณาญาติพี่น้อง FC ทั้งหลาย นะครับก็ขอความกรุณาอย่าลง เฟซลงไลน์นะครับอย่าถ่ายทอดสด โดยเฉพาะท่านพระครูไปไหนละพูดไปถ่ายทอดอยู่ไหนเนาะ ท่านพระครูบูรพานี่ว่าอย่างนั้นได้นั่น
ตรงนี้ก็จะเป็น
เปเล่ด้วยเปเล่ด้วยบอกเปเล่พระครูบูรพานะครับ
ที่เครื่องเสียงนะครับ
<laughs> คอคนยังไม่มาพระครูโอ้มาแล้วมาแล้ว ถ้าคอคนมานี่โอ้ ไปตรงไหนก็เช็คอินตรงนั้นโอ้
นี่ครับ
จักเป็นอย่างนะครับก็ขอความกรุณานะครับวันนี้
เทอร์โบ 5,500นะครับ
ในยุคสถานการณ์เช่นนี้นะครับเราก็ควรระวังนะครับในการมาร่วมงาน
เทอร์โบ 5,500
ทำบุญ100 วันให้กับอดีตท่านผู้ใหญ่สุภาพลาภจิตโดยการสวมแมส 100% นะครับสวมแมส 100% ก็ขอความกรุณานะครับท่านเจ้าภาพก็มี ชุดอสมนะครับมาคัดกรองให้ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับแล้วก็สแกน เครื่องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ ล้างมือนะครับแล้วก็เวลาทานข้าวปลาอาหารก็ ใช้ช้อนกลางนะครับใช้ช้อนกลางแล้วก็ดูแล ความเป็นระเบียบเรียบร้อยโดยการไม่แออัดยัดเยียดนั่งไม่ต้องเบียดกันนะครับ ยุคนี้ เป็นยุคของโควิด เห็นบอกว่า ทางบ้านหนองอีดำหรือว่าบ้านกระเจ้านี่เมื่อวานนี้ติดไป30รายนะครับ30รายแต่วันนี้ บอกว่ามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะครับโอ้ถ้า30 60มันก็ติดหมดบ้านไปแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่เว้นนะครับช่วงนี้มันจะต้องติดแหละครับแต่พวกเราจะต้องอยู่กับมันให้ได้นะครับต้องอยู่กับมันให้ได้เพราะหลายๆประเทศแล้วเขาเปิดแล้วนะครับสำหรับ เป็นโรคประจำถิ่นนะครับเป็นโรคประจำถิ่น ซ้ำเฮาเป็นไข้หวัดธรรมดานะครับแต่ก็ไม่ควรประมาทนะครับในช่วงยุคนี้เขาบอกว่ามันไมครอนนี่มันแพร่เร็วนะครับแพร่เร็วแต่การป้องกันที่ดีก็คือการกระตุ้นวัคซีน นะครับเข็ม3เข็ม4ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็ท่านใดที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะครับก็ให้ไปฉีดให้เรียบร้อยนะครับให้ครบ 100% นะครับจากหนักจะได้เป็นเบาว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ในการดื่มการอะไรก็ ควรใช้แก้วคนละใบนะครับต่อไปก็จะพกแก้วคนออกจากบ้านนี่พกแก้วออกไปเลยเป็นแก้วพลาสติกนะครับแขวนข้อแขวนใส่เสือเลย ก็ระมัดระวังนะครับก็ระมัดระวังเพราะว่ามันติดเร็ว แต่ในการติด แต่ละทีนี่กักตัวไม่เกิน7 วัน 10 วันประมาณนี้นะครับก็หายแล้ว แต่มันก็เสียเวลานะครับแต่ก็เสียเวลาก็ฝากท่านผู้นำฝากพี่น้องเรา
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
นะครับช่วยกันดูแลตรงนี้ โดยเฉพาะตำบลเราตำบลบะนี้ก็
สำหรับผู้ที่กดติดตามอยู่แล้ว ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มีอยู่ 7-8 รายนะครับก็
เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปตอนเช็คเสียงนะครับ sound check นะครับ
ว่าจะปิดศูนย์ CI ไม่ปิดได้สักทีนะครับว่าจะปิดทีไรก็เพิ่มมาเรื่อยๆ
แล้วเราจะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับลูกหลานญาติพี่น้องเราที่